ผ่าตัดมดลูกทางช่องคลอดหมอเขามีวิธีผ่ากันยังไงวันนี้พามาดูกันครับ การตัดมดลูกทางช่องคลอด ส่วนใหญ่จะใช้ในการรักษาคนไข้ที่เป็นมดลูกหย่อนครับ และมักจะเป็นเคสที่หย่อนเยอะๆ ไม่สามารถใส่ห่วงพยุงช่องคลอดได้ คนไข้ก็จะมีอาการก้อนยื่นทางช่องคลอด ต้องดันก้อนกลับเข้าไป รบกวนการใช้ชีวิตการทำงาน บางคนเป็นเยอะๆ ก็จะมีปัสสาวะผิดปกติ ปัสสาวะลำบาก ต้องดันก้อนกลับเข้าไปถึงจะปัสสาวะได้ครับ การผ่าตัดก็จะเริ่มจากส่วนล่างสุดครับ คือบริเวณปากมดลูกขึ้นไปจนถึงยอดมดลูกคือส่วนบนสุด โดยต้องตัดเส้นเอ็นที่ยึดมดลูกและเส้นเลือดที่มาเลี้ยงมดลูกครับ ซึ่งเส้นเอ็นที่แข็งแรงที่สุดที่ยึดมดลูกไว้ไม่ให้หลุดออกมาจากตัวของคนเรา ก็คือ cardinal ligament กับ US ligament ครับ จึงเป็นโครงสร้างสำคัญที่หมอต้องตัดออกเป็นอันดับแรก โดยขั้นตอนแรกหมอจะใช้อุปกรณ์ที่ชื่อว่า Allis ดึงปากมดลูกออกมา แล้วก็ทำการกรีดรอบปากมดลูกแบบนี้ หลังจากกรีดทะลุเข้าไปในอุ้งเชิงกราน ก็จะเจอเส้นเอ็น 2 อันที่เกาะติดกับมดลูก หมอก็จะทำการตัดเส้นเอ็น cardinal ligament กับ US ligament ออกจากตัวมดลูก และตัดขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงโครงสร้างที่สำคัญ คือเส้นเอ็น ovarian ligament ภายในเส้นเอ็นนี้จะมีเส้นเลือดแดงต่อออกมาจากเส้นเลือดใหญ่เพื่อเข้ามาเลี้ยงมดลูก ถ้าการผ่าตัดผิดพลาดทำให้เส้นเอ็นนี้ฉีกขาด ก็จะมีเลือดออกไม่หยุดทำให้คนไข้เป็นอันตรายถึงชีวิตได้ ดังนั้นในขั้นตอนที่หมอกำลังตัดเส้นเอ็น ovarian ligament จึงเป็นขั้นตอนที่สำคัญและต้องระวังมากๆเลยครับ เมื่อตัดเส้นเอ็นและเส้นเลือดออกมาหมดแล้ว มดลูกก็จะหลุดออกมาแบบนี้ครับ แล้วก็นำไปส่งตรวจชิ้นเนื้อ สุดท้ายหมอก็จะเย็บปิดแผลภายในช่องคลอดให้เรียบร้อย ถือเป็นการเสร็จสิ้นการผ่าตัดมดลูกทางช่องคลอดครับ แต่ถ้าเคสไหนที่มีช่องคลอดหลวมหรือหย่อนร่วมด้วย แบบนี้หมอก็ต้องมีการผ่าตัดกระชับช่องคลอด repair ให้ด้วยครับ ผ่าตัดเสร็จแล้วครับ ฮู้เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวหมอขอตัวไปพักก่อนนะครับ